โอ้ย หนังนี่เจ๋งมากเลยนะนาย
นี่นายถ้าฉันน่ะย้อนเวลาได้นะมันก็คงดีนะนาย
โอ้ยแต่ว่าคนเรามัน ย้อนเวลาไม่ได้สินาย
ในอนาคตมันก็คงทำได้แหละ
ถ้านายย้อนได้นายจะทำอะไร
อย่างแรกฉันจะย้อนไปบอกตัวเองว่าหวยอะรางวัลที่หนึ่งเลขอะไรจะได้รวยๆไปเลย
โอ้ยเออนี่ก็อาจจะเป็นข้อดีของการย้อนเวลาเนาะ
แล้วนายล่ะถ้าเผื่อย้อนเวลาได้นายทำอะไร
อืมเราจะกินให้เยอะกว่านี้แล้วก็นอนให้เยอะกว่านี้
ไม่ต้องย้อนก็ได้มั้งแบบนั้นอ่ะ
โอ้ยก็ตอนนี้ทำงานจนหัวฟูหมดแล้วไงนาย แต่เราเริ่มหิวแล้วเราไปหาอะไรกินก่อนนะดูไปคนเดียวแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยนายคือใครเนี่ยเป็นนายไง เฮ้ยทุกคนทำไมใครก็ไม่รู้เนี่ยงั้น ลองถามคำถามดูก่อนแล้วกัน พ่อแม่นายชื่ออะไรสมอนเฮ้ยนายรู้ได้ไงเนี่ยก็ฉันคือตัวนายไง เฮ้ยทำไมมันรู้ทุกอย่างเลยเนี่ย แล้วนายมาจากไหนอ่ะฉันมาจากอนาคตนะ อนาคตเหรอ เฮ้ยถ้ามันมาจากอนาคตจริงอ่ะเราให้มันพิสูจน์ดีกว่า ฉันไม่เชื่อ งั้นนายลองพิสูจน์หน่อยสิอีกหนึ่งนาทีเขาจะมาชวนนายไปกินข้าว เฮ้ย เฮ้ยเข้าประตูวัดไปแล้วทุกคนอยู่ๆก็หายอยู่ๆก็มาอะไรเนี่ย
นาย คุยอะไรอยู่คนเดียวอ่ะ
เส้นสองสองนายมาทำไมอ่ะ
ไปกินข้าวกัน หิวจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยกินกินข้าวเออ เออฉันฉันไม่กินอ่ะนายไปกินคนเดียวเลย
อะไรของนายนะอ้า
เฮ้ยทุกคนที่ไอตัวสีแดงนั่นบอกอ่ะมันเป็นความจริงทุกอย่างเลยอ่ะข่าวว่ามาชวนเราไปกินข้าวจริงๆด้วย
บอกนายแล้ว
เป็นไงล่ะฉันบอกนายแล้ว เฮ้ยแล้วนายโผล่มาทำไมอีกล่ะที่ฉันมาเนี่ยฉันจะมาทำให้นายรวยทำยังไงล่ะให้นายอ่ะไปหาคุณนายแล้วไปซื้อหวยที่คุณนายหวยใบนั้นอ่ะจะทำให้นายถูกรางวัลที่หนึ่งเฮ้ยจริงเหรอรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอได้ได้ได้ฉันไปจะไปหาคุณนายนะ เฮ้ยแล้วไปหาคุณนายที่ไหนเนี่ย คุณนายอยู่ไหนเนี่ย นี่นาย อะไรคุณนายอยู่ไหนล่ะคุณนายก็อยู่แถวข้างนอกไงเดินเล่นอยู่นั่นน่ะ รีบไปสิเดี๋ยวคุณนายหนีนะ เฮ้ยโอเคโอเคโอเคได้ได้
วันนี้อารมณ์ดี ถ้าฉันรวย จะสวยให้ดู <laughs> เฮ้ยวันนี้ทำไมอารมณ์ดีจังเลยอ่ะ
นี่คุณนาย มีหวยไหม
นี่ไง
โอ้ดีเลยดีเลย
เงินล้านของฉัน
ฉันขอซื้อต่อได้ไหม
อืมฉันขายดีไหมเนี่ยแล้วถ้าฉันขายอ่ะฉันก็ต้องชาร์จราคาให้มันสูงขึ้น แต่ถ้าถ้าจะเอานะราคามันก็จะขึ้นนิดนึงอ่ะเพราะเลขรอบเนี้ยเลขสวยๆทั้งนั้นเลยเลขเด็ดทั้งนั้นเลยนะเป็นไงสนใจไหมล่ะ
ยังไงดีเนี่ย เอาเอาแล้วกันเอาก็เอาขายไปเท่าไหร่อ่ะ
ฉันซื้อมาใบละแปดสิบบาท ฉันขายให้เธอใบละสามร้อยเอาไหม
สามร้อยมันจะโหดไปหรือเปล่าคุณนาย
โอ้ยไม่โหดหรอกเนี่ยเลขดีๆทั้งนั้นเลยนะถ้าไม่เอาอ่ะฉันจะไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาก็เอางั้นขอเหมาหมดนี่หนึ่งพันแล้วกัน
โอ้ยไม่ให้หรอกเนี่ยได้เงินตั้งหลายพันเลยจะขายให้ฉันพันเดียวได้ยังไงล่ะอุ้ยไม่ขายไม่ขายถ้าไม่เอาก็ไม่ไปแล้วนะ
เออเอามาเถอะนะพันหนึ่งพันหนึ่งเอาไป
โอ้ย อ่ะให้ไปเดียวแค่นั้นแหละเอาไม่เอาไปแล้ว
โอ้ย เอ้ยคุณนายเอ้ยเอาก็เอาเผื่อมันจะถูกทุกคน เฮ้ย คุณนายนี่ขายหวยต่อเราแพงจังเลยเนี่ย ขอให้มันถูกทีเถอะ ตอนนี้ก็ ใกล้เวลาแล้วเนี่ยเรามาเปิดดูดีกว่า นายได้หรือเปล่า เฮ้ย ได้สิได้สิเนี่ยใบละต้องพันหนึ่งอ่ะดีเลยนายจะรวยแล้วเออเอองั้นเรามาลุ้นกันดีกว่า
เลขที่ออก
ห้า
ห้า
หก
หก
ศูนย์
ศูนย์
สาม
สาม
สอง
สอง
เก้า เก้า เก้า
เก้า ห้า ห้า เก้า นายทำไมมันไม่ถูกอ่ะไหนบอกว่าฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งไงเดือนนี้เดือนอะไรอ่ะก็เดือนสิงหานี่ไง เฮ้ยฉันมาเร็วไปเลยเนี่ยหมายความว่ายังไงอ่ะมาเร็วไปยังไงอ่ะเออฉันเออเดือนนี้มันเดือนกันยาฉันบอกหวยนายผิดไปเนี่ยสิ ฮะ บอกผิด อะไรเนี่ย นายต้องคืนเงินฉันมาหนึ่งพันเลยนะงั้นอ่ะ เฮ้ยนายเอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย หวยก็ไม่ถูกฉันไม่น่าเชื่อคนจากอนาคตเนี่ย เงินหนึ่งพัน ทั้งเดือน โอ้ อะไร เออ หวยก็ไม่ถูกเนี่ยโดนไอ้คนที่มาจากอนาคตน่ะหลอกจนได้เลย
<laughs>
นาย เฮ้ย มาก็ดีเลยอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นทำไมนายทำหน้าตาหงอยๆแบบนี้อ่ะ ก็เพราะนายไงทำให้ฉันอ่ะไม่ถูกหวยแล้วเงินทั้งหมดทั้งเดือนอ่ะก็หมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ยโอ้ เอานะเดือนหน้ายังมีความหวัง โอ้ยเดือนหน้าอะไรอ่ะเดือนนี้เอาให้รอดก่อนโอ้ย ไปไหนก็ไปไปมันจะไม่อยากเจอหน้านายแล้ว ทำไงดีเนี่ยทุกคน เออคิดไปก็ปวดหัว นอนพักก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้ย หิวมากเลยเนี่ยทุกคนนอนก็ไม่หลับเงินหนักเงินทั้งหมดที่ผมมีก็เอาไปซื้อหวยกับคุณนายไปหมดแล้วเนี่ยจะทำยังไงดีเนี่ยหิวก็หิวเนี่ยอืมจะเอาเงินคืนที่คุณนายดีไหมทุกคน เอาอย่างนั้นนะทุกคนไปกันดีกว่าไปหาคุณนายก่อน
มีความสุขขายหวยหนึ่งใบ ใบละสามร้อยกำไรตั้งเยอะได้ไปทำสีผมได้ชุดใหม่แล้วโอ้ยมีความสุข ชอบ วันนี้มีความสุข ทำงานดีกว่า
คุณนาย คุณนายอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
คุณนาย
เสียงใครอะ
คุณนายอยู่ไหนเนี่ย คุณนาย
ใครมาเวลานี้เนี่ย
อืมนั่นไงนั่งยิงหัวโดยอยู่นั่นน่ะจัดการเข้ามาแล้ว
หนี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 โอ๊ยโอ๊ยนี่
คุณนาย ไปไหนเนี่ย
เปล่านะฉันฉันฉันไม่ได้ไปไหน
โอ้โห
นี่มาหาฉันอะมีอะไร
อืมชุดสวยนะเดี๋ยวนี้
ขอบใจนะที่ชม
แต่เอาเงินค่าหัวฉันคืนมาก่อน
เรื่องอะไรฉันจะคืนล่ะ ก็นายซื้อไปแล้วอ่ะ
ก็มันไม่ถูกอ่ะเอามาเนี่ยขายขายหวยเกินราคาด้วยเนี่ย
เอ้า เอ้าก็เมื่อวานฉันก็บอกนายแล้วดิว่าฉันซื้อมาแปดสิบฉันขายใบละสามร้อยแต่นายยินยอมเองนะ
โอ้โห ก็นึกว่ามันจะถูกไงมันไม่ถูกนั่นหน่อยเนี่ยเงินฉันหมดแล้วเนี่ยทั้งเดือนอ่ะ
เฮ้ย ช่วยไม่ได้
เออเอาคืนมาไม่รู้อ่ะเอาคืนมาตังค์อ่ะ
เฮ้ย เนี่ย ฉันไปทำผมฉันไปทำฉันไปซื้อเสื้อผงเสื้อผ้ามาหมดแล้วไม่เหลือตังค์ละ
เอาตั้งพันนึงอ่ะใช้หมดแล้วเหรอวันเดียวเอง
อ่ะแบมือมา เอาไปซื้อน้ำกินนะฉันไปอ่ะ
ฮะ แค่บาทเดียวจะเอาไปอะไรกินได้เนี่ยคุณนาย โอ้ไปซะละ กด น้ำกินแล้วก็ได้ ตังหนึ่งบาท น้ำหนึ่งขวด คงอยู่ได้สักพักแล้วมั้ง เฮ้ย นั่นไง คนที่จะช่วยเราได้แซ่สองสอง แซ่สองสอง แซ่สองสองแซ่สองสอง
อะไร
จะชวนฉันไปกินข้าวอยู่ไหมอ่ะวันเนี้ย
อุ้ยฉันน่ะไปกินมาแล้วชวนไปไม่ไปเองอยากจะยิงอ่ะชวนไม่ได้ เราไปเล่นเกมดีกว่า
เอ้ยแซ่สองสอง เอ้ยทำไงดีอะทุกคน ชีวิตผมต้องกลายไปเป็นขอทานจริงๆเหรอเนี่ย